คลิปนี้นะครับแอดมินบอลจะมา Unbox Preview เจ้าตัว ASUS ROG Zephyrus G สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง โมเดลเครื่องสีขาวที่ตอนนี้มีแค่เครื่องเดียวในประเทศไทย
เครื่องเดียวในประเทศไทย
ซึ่งแอดมินบอลเนี่ยได้มาจากทาง เอ เอ็ม ดี โดยตรงเลยนะครับผมมาดูกันว่าดีไซน์ภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องกันก่อนนะครับผมวนไปรอบหนึ่งนะก็คือโมเดลนี้นะครับผมจะเป็นเครื่อง demo นะครับนี่เลยยังมีสติ๊กเกอร์เพิ่งขนส่งมาเลยนะครับตัวกล่องเนี่ยสวยมากๆนะครับส่วนตัวเห็นแค่ตัวกล่องมาตั้งโชว์นี่ก็ดูเท่แล้วนะครับแล้วก็สเปคอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังนะผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับผมก็คือจะไม่มีไฟตัว Anime Matrix นะครับเหมือนตัว จี สิบสี่ ที่เป็นตัวท็อปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้บอลเนี่ยแกะกล่องมาแล้วนะครับผม setting มาแล้วรอบหนึ่งนะอ่ะเปิดเครื่องมานะครับผมจะเป็นประมาณนี้ปึ๊บก็จะมีตัวโน้ตบุ๊กนะครับผมซึ่งจริงเขามีซองให้ด้วยนะแต่เขาไม่ได้ให้มานะครับผมแล้วก็มีตัวกล่องคู่มือแล้วก็ภายในกล่องเนี่ยนะครับผมก็จะมีลวดลาย อาร์ โอ จี ต่างๆนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับผมอ่ะก็คือในกล่องเนี่ยจะมีเท่านี้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็โบเบ๋ไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะขอเอากล่องมันลงไปก่อนนะ ดูดิกล่องคู่มือเขาให้อะไรมาบ้างหรือเปล่านะภายในกล่องคู่มือนะครับผมก็จะมีคู่มือตามสไตล์นะครับผมไม่ได้มีพวกสติ๊กเกอร์อะไรมาให้นะก็ประมาณนี้นะครับผมคู่มือสี่เล่มนะคงไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ขอเก็บลงไปด้านล่างก่อนแล้วกันมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับผมอ่ะสีขาวบอกแล้วมันสวยจริงๆนะครับผมรุ่นที่มีวางขายในไทยเนี่ยจะเป็นตัวสีเทานะครับตัวสีขาวเนี่ยยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับผมอันนี้คือพิเศษที่บอลได้มาก่อนใครเลยนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยววนให้ดูรอบๆดีไซน์เนี่ยมันจะคล้ายๆเดิมนะครับผมแต่พวก layout คีย์บอร์ดอะไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่นิดนึงนะครับแล้วก็ตัว touchpad เนี่ยขนาดเนี่ยรู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับให้ดู touchpad นิดนึงอ่านี่เลยแล้วก็ผิวสัมผัสตรงเนี้ยดีมากนะผมรู้สึกว่าจะเป็นกระจกด้วยนะผมแบบ touch แล้วมันลื่นมือปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่มุมขวาตรงนี้นะครับผมแกนฝาพับก็นี่เลยกางได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยนะครับอ่ะฝาหลังของเขาเนี่ยจะเป็นสีลายลุ้งๆนะครับผมซึ่งถ้าเป็นตัว Anime Matrix เนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งวิ่งไปมานะครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีโลโก้ อาร์ โอ จี แปะไว้ด้วยนะครับผมที่มุมล่างซ้ายนะอ่ะไอ้บอลขอแป๊บหนึ่งสแกนหน้านะครับผมตัว จี สิบสี่ รุ่นใหม่นี้มีระบบสแกนหน้าด้วยนะครับผมก็คือไอ้บอลเนี่ย setting เบื้องต้นไปแล้วนะผมแต่ยังไม่ได้ลงเกมอะไรนะแล้วก็ตัวเครื่องสเปคของเขานะครับตัวที่บอลได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัวรองท็อปก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะใช้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า นะครับผม หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอส ด้วยกันนะครับผมซึ่งราคามาจำหน่ายเนี่ยไอ้บอลก็ยังไม่ทราบนะผมว่าราคาเท่าไหร่ก็ให้ดูตรงตัวคีย์บอร์ดนิดหนึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบ Full Zone นะครับแล้วก็ คีย์เนี่ยเป็นคีย์อังกฤษอยู่นะครับก็คือเป็นเครื่อง demo นะครับผมถ้าเป็นเครื่องที่วางขายในไทยนี่ก็จะมีตัวคีย์ไทยมาให้ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวดูขอเชื่อมต่อด้านข้างนิดหนึ่งนะครับผมก็จะมีรูเสียบสายชาร์จ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะครับผมตัวนี้รองรับการต่อ ดี พี แล้วก็ พี ดี ด้วย Headset สามจุดห้า นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A สอง ช่องนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C อันนี้คือรองรับ ดี พี นะครับผมต่อจอแยกได้ แล้วก็เป็นที่อ่าน Micro เอส ดี card นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างเบามากๆเลยทีเดียวนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยเห็นแล้วถูกใจเลยนะครับ หวังว่าราคาที่วางจำหน่ายจริงเนี่ยจะไม่สูงจนเกินไปนะครับผมอ่ะเกือบลืมให้ดูอะแดปเตอร์ของเขาที่หนึ่งอะแดปเตอร์นี่ก็คือขนาดใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับผมประมาณฝ่ามือไอ้รินบอลนะพอดีเลย จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกัน ประมาณนี้นะครับผมก็มีโลโก้ อาร์ โอ จี ตามมาตรฐานนะ เดี๋ยวยังไงไอ้บอลขอตัวไปลงเกมลงโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยกันก่อนแล้วกันนะครับผมตื่นเต้นมากเลยก็คือเพิ่งได้เครื่องมาสดๆร้อนๆ ยังไงถ้าใครอยากดูรีวิวนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย